สวัสดีครับ FC อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตร 2นะครับ มื้อนี้สิมาให้มาเบิ่ง จะให้มาดูยาเร่งนะครับ ว่ายางที่โดนยาเร่งกับไม่โดนยาเร่งนะมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ให้ดู หมายถึงให้ดูเนื้อยาง ไม่ใช่ต้นยางนะวันนี้ให้ดูเนื้อยางที่เรากรีดไปนะครับผมกรีดไปแล้วว่ามันจะเป็นยังไง ในยะที่เรารู้อยู่แล้วว่ายางที่โดนยาเร่งเนี่ย มันจะรีดน้ำยาง รีดน้ำเลี้ยงออกมาผสมกับเนื้อยางเรานะครับ เมื่อเรากรีดไปยางเต็มถ้วยนะฮะ แล้วเราหยอดกรดลงไป คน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 แล้วมันก็จะจับก้อนใช่ไหมฮะ เวลาจับก้อนปุ๊บ มันจะคัดออกมา คัดน้ำเลี้ยงแยกน้ำเลี้ยงออกมา เป็นก้อนยางนะฮะ ยางที่โดนยาเร่งดูง่ายๆเลยนะครับ มันจะไม่เป็นอย่างนี้ ขอบมันจะไม่ติดอย่างนี้นะฮะ ขอบจะไม่ติดอย่างนี้หรือดูก้อนล่างดีกว่า ก้อนล่างใหญ่ดีดูก้อนล่าง ขอบมันจะไม่ติดอย่างนี้ สังเกต มันจะยุบเข้าไปเลยนะฮะ มันจะยุบเข้าไปเลย เนี่ยฮะ ดูไกลๆดู เนี่ยดูไกลๆดูใกล้ๆสลับกันนะฮะ ขอบมันจะไม่ยุบ เอ้ย ขอบมันจะยุบเข้าไปนะ ถ้าโดนยาเร่ง ในยะหนึ่งก็เพราะว่ามันรีดเอาน้ำเลี้ยงออกนะฮะ อันนี้คือน้ำหมักสูตร2ของจารย์ต้นนะฮะ ส่วนนี้ไม่มียาเร่งนะ เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แทบจะติดออกมาเนี่ยแงะออกมา เนี่ย คือมันคัดสรรออกมาแต่เนื้อยางล้วนๆนะฮะ เนี่ยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ วันนี้ให้มาดูเรื่องเกี่ยวกับยางที่โดนยาเร่งนะฮะ มันก็จะตรงนี้มันก็จะเกิดช่องว่างนะ ยางที่โดนยาเร่งก็จะยุบตัวออกไปถ้าห่างๆว่าง่ายเนี่ย ตรงนี้ห่างๆออกมาเลย เนี่ยสังเกตอันนี้มันจะติดเลยใช่ไหมครับ เวลาเราหยอดกรดลงไป มันจะติดเลย แล้วเนี่ยระหว่างขอบถ้วยกับตัวเนี้ย มันจะติดเลย บางทีอธิบายไม่ค่อยเก่งนะฮะ ก็ดูไปด้วยกันเนี่ย เห็นไหมมันจะติดอย่างนี้เลยนะฮะ เนี่ยติดอย่างนี้เลย เนี่ยเห็นไหมจะติดอย่างนี้มันจะไม่ยุบนะฮะ เนี่ย แล้วก็แกะออกมาอย่างเงี้ย เนี่ย มันจะไม่ยุบ เนี่ยขอบดูขอบตัวเนี้ย ก่อนที่เราจะแงะมันจะติดอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยดูก้อนเนี้ยต้นเดียวกันเนี่ย มันจะติดอย่างเงี้ย สังเกตง่ายๆนะฮะ อันนี้คือต้นนี้ไม่มียาเร่งนะ เลิกใช้ยาเร่งไปแล้วของสวนจานต้น เพราะว่าโดนกระทำชำเราเยอะมากนะครับ ดูแต่ละต้นเนี่ยฮะสวนของจานต้นนะฮะเนี่ยฮะ ก็จะมีอย่างเงี้ยจะขอบอย่างเงี้ยดูขอบอย่างเงี้ย ถ้าโดนยาเร่งก็จะห่างไปเลยนะครับที่ขอบ ดูเปลือกก็บางบางนะฮะบางจริงนะครับเพราะมันหน้ามันเพิ่งสร้างแต่เราก็ไม่รู้จะไปกรีดตรงไหน มันก็จำเป็นต้องกรีดนะครับ นะ ดูเลยนะครับ คลิปนี้ก็ให้ดูว่า ให้ดูก้อนถ้วยยางว่า โดนยาเร่งมาหรือเปล่าแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะบางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่า น้ำ แบบไหนบางทีอาจจะเป็นว่าน้ำเลี้ยงเราออกเยอะนะฮะ ก็เป็นไปได้แต่ให้ดูเปรียบเทียบกันได้ง่ายๆนะครับกับหลายๆสถานการณ์ให้ดูหน้ายางด้วย ว่ามีรอยไหม้หรือเปล่าหน้ายางแล้วมันยุบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้ดูหลายองค์ประกอบด้วยกันนะฮะ อันนี้นี่ดำนะเพราะว่า น้ำยางนะครับข้างในจะแดงเลยสังเกตนะฮะ สร้างเนื้อไม้ได้ไวเพิ่งกรีดไม่กี่เดือนนะตรงเนี้ย นศิลป์แกก็เริ่มกรีดเป็นแล้ว เห็นไหม แตกแล้วแหงออกมาแล้ว ทั้งที่เพิ่งเริ่มกรีดนะเพิ่งเริ่มกรีดนะ เนี่ยมันก็จะสร้างเนื้อไม้ได้ไวมากครับมาหุ้มแผลที่บาด น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นก็อย่างเงี้ย สร้างเนื้อไม้ได้ไวแล้วก็คัดสรร แต่สิ่งดีๆนะ คัดสรรแต่ น้ำยางออกมานะ น้ำเลี้ยงออกมาน้อยน้อยจริงๆนะฮะ ขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ